คนที่ชนะสิ่งยั่วยวนอันหอมหวานเท่านั้นที่จะคว้าตำแหน่งมาไว้ในมือได้ จากที่เคยเป็นแค่พนักงานธรรมดาๆที่มีตำแหน่งต่ำเตี้ยเล่เด่น แต่พอเข้ามาในสหภาพจู่ๆผมก็ได้ปกครองคนมากกว่า800คน หนำซ้ำพวกเขายังทำทุกอย่างตามที่ผมต้องการ ผมจึงย่อมรู้สึกดีเป็นธรรมดา แต่พร้อมกันนั้นผมรู้สึกถึงความน่ากลัวของอำนาจ ตัวอย่างเช่น เวลาที่สมาชิกรวมตัวกัน พวกเขาจะปฏิบัติกับผมด้วยความนอบน้อมและพูดกับผมว่าเชิญทางนี้เลยครับท่านกรรมการ ทุกคนต่างก้มหัวทำความเคารพ จนทำให้ผมเกือบหลงผิดคิดว่าตัวเองเป็นยิ่งใหญ่แล้ว ยิ่งไปกว่านั้น ผมยังได้เลื่อนตำแหน่งเร็วขึ้น แต่ไม่นานผมตระหนักได้ว่าการมีอำนาจเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆ เมื่อมองเผินๆการมีตำแหน่งและอำนาจอยู่ในมือ อาจเป็นเรื่องที่ดูดีมาก ผมได้รับงบสำหรับรับรองลูกค้ามากขึ้น ได้รถประจำตำแหน่ง ได้เงินเดือนเพิ่มขึ้น และมีลูกน้องอีกมากขึ้นเป็นร้อยคน แต่ถ้าพิจารณาดีๆแล้ว อภิสิทธิ์เหล่านี้นับเป็นของล่อตาล่อใจที่ถ้าผมรับมาอย่างไม่มีสติ ผมก็อาจมัวเมามันจนถอนตัวไม่ขึ้นและเปลี่ยนไปเป็นคนละคน อาจกล่าวได้ว่าการเลื่อนตำแหน่งถือเป็นบททดสอบของชีวิตของผมด้วยเช่นกัน ตำแหน่งที่มาพร้อมความรับผิดชอบครับ ถ้าผมอยู่ในตำแหน่งที่มีลูกน้อง100คน นอกจากเงินในมือเราจะมากขึ้นแล้ว ยังหมายความว่าความสุขของคน100คนยังอยู่ในมือของเราด้วย หากคนเป็นหัวหน้าไม่ตระหนักถึงความน่ากลัวของอำนาจเอาไว้บ้าง จะเกิดอันตรายมาก หากเราหลงลืมความรับผิดชอบ ปล่อยใจไปตามการยั่วเย้าของอำนาจ ผลที่รออยู่จะเป็นเรื่องที่เลวร้าย เช่น ถ้าอาจจะเผลอทำเรื่องที่ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสม หรือสูญเสียความเชื่อใจจากลูกน้องก็เป็นได้ พูดอีกอย่างหนึ่งคือ คนที่เหมาะจะเป็นหัวหน้าควรเป็นคนที่มีคุณสมบัติที่สามารถเอาชนะสิ่งยั่วยวนเหล่านั้นได้ หากคนที่มีจิตใจไม่หนักแน่นพอ เป็นผู้บริหารระดับสูง มีอำนาจมหาศาลอยู่ในมือแล้ว ทั่วทั้งองค์กรก็ยังสั่นคลอนกันไปหมด คุณคงพอนึกภาพออกนะครับ สรุปก็คือ คนเป็นหัวหน้าจำเป็นต้องขัดเกลาตัวเองให้ถึงความหนักแน่นมั่นคงเพียงพอ เพราะการขัดเกลาตัวเองให้เอาชนะสิ่งยั่วยวนเหล่านั้น คือเงื่อนไขพื้นฐานของการเป็นหัวหน้า การมีอำนาจเป็นสิ่งที่น่ากลัว เพื่อให้สามารถรับมือกับความน่ากลัวของอำนาจได้ เราจึงต้องตระหนักไว้เสมอว่าอำนาจเป็นสิ่งที่มาพร้อมกับความรับผิดชอบครับ ขอบคุณครับ